สวัสดีครับผมวิวกลวุฒิครับเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยครับก็ปีนี้มีนักกีฬา e-sport ครับได้แข่งกีฬา RoV ในไทยทั้งชายและหญิงนะครับก็ขอให้ทุกคนป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้ครับแล้วก็ผมก็จะคอยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยครับผมสู้ๆครับ
สวัสดีครับผมโอ๊ตภาสพงศ์อัสมังนะครับเป็นนักกีฬากรีฑาประเภทกระโดดค้ำครับในซีเกมครั้งนี้โอได้ยินว่าทีม e-sport ของไทยเรามีทั้งชายและหญิงในทำการแข่งขันในฐานะแชมป์เก่าครับก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับให้กับทีม e-sport คว้าชัยชนะให้ได้ต่อหน้าแฟนๆชาวไทยนะครับในซีเกมที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับก็โอ๊ตเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆทีม e-sport ไทยและทั้งชายและหญิงทุกคนนะครับ ผมภูตันโสภาครับนักกีฬาเตะปะกร้อทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้นะครับขอส่งกำลังใจในฐานะเราเป็นนักกีฬาไทยด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทีม e-sport ไทยทั้งชายและหญิงนะครับป้องกันแชมป์ให้ได้อีกสมัยนะครับ แข่งในบ้านเรานะครับ ครั้งนี้ต้องชนะเท่านั้นครับ ก็ผมก็เป็นแฟน RoV อยู่แล้วนะครับ ก็ตีป้อมให้แตกไป3ทางเลยนะครับ สู้ๆครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ต สมพิษต่อตั้งพาณิชย์นะครับ เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยครับ ก็ซีเกมครั้งนี้ในฐานะที่ผมเป็นสาย RoV เหมือนกัน ก็จะรอเชียร์รอส่งกำลังใจให้ทางทีม e-sport นะครับ ทั้งชายและหญิงป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้นะครับ แข่งในบ้านแบบนี้ต้องบุกตะลุยเอาให้ชนะเลยนะครับ เพราะว่าผมก็รอเชียร์อยู่ เพราะว่าหนึ่งในนั้นผมก็เป็นสาย RoV เหมือนกันนี่
สวัสดีครับผมเฟรมธนการชัยสมบัตินะครับผมนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยสำหรับการแข่งขัน RoV ใน SEA Games 2025 ที่จัดขึ้นในประเทศไทยปีนี้ ทีมชาติไทยของเรานะครับผมส่งทำการแข่งขันล่าเหรียญทองถึง 2 ทีมด้วยกันนะครับผมมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยเฟรมอยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาเป็นกองเชียร์แล้วก็มาเชียร์ทีมไทยของเราให้รักษาแชมป์เป็นแชมป์สมัยที่ 3 ในซีเกมให้ได้นะครับผมซีเกมไทยครั้งนี้เหรียญทอง RoV ต้องเป็นของไทยเท่านั้นครับ ลุยเย้